พระอาทิตย์ลงแล้ว แสงจันทร์แสงขาว พี่เลยคิดถึงเธอทุกเช้าทุกเย็น ไม่รู้จะทำยังไง อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกใส่ซุปบักแตง
รถไปละ ยังมีคนมาเอาเลยอ่ะ
โอ้
เอา มันมีเลย
นั่นไง
ไหนอะ
อันไหนลูก
ยังไม่สุกเลย
เอา
เก็บพุทราข้างทาง
แค่แปลก็เลย
ว่าเขาคนมายืนเก็บบักหลายหนึ่ง เบิ่งแต่ห้อยก็โหแล้ว
ข้างในยังมีอยู่
แต่ละห้อยเขามายืนเก็บ
ไหนๆก็ผ่านมาแล้วขอสักอัน นี่ก็เออ นี่ก็ละ
อืม
มาไหน ได้อะไร
ทัน
อะไรนะ
เอ้ยแกะอย่าง
ได้อะไรนะ
บักทัน
บอกทันคืออะไร
ไม่รู้
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ไม่รู้
มะทัน
อร่อยไหม
เออ
กินด้วย
พุทรา
กินด้วย
แซ่บอยู่เด้แต่ว่า
พุทราข้างทาง
อืม แม่ แม่กิน
ไม่
แม่กิน แม่มาทางใส่
ไป ได้ พุทราข้างทาง